ยังไม่เปลี่ยนเลยขนาดมันมาใช้นะ ยังไม่เปลี่ยนอะไรยังไม่เอาเลย <laughs>
สวัสดีค่ะ พบกับน้อยนาโนนะคะ วันนี้น้อยอยู่ที่อำเภอโกกพระนะคะ น้อยมาตามผลงานของคุณพี่
ส้มแป้นเหล่าอิน
ค่ะ พี่ส้มแป้นเราอินอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
32 หมู่ 7 ตำบลโคกพระ อำเภอโคกพระ จังหวัดนครสวรรค์
ค่ะ พี่ส้มแป้นเป็นคนที่ใช้อะมิโนกับซูเปอร์นาโนนะคะ พี่ฉีดไปกี่รอบคะเนี่ย
3 รอบ
3 รอบ พี่ฉีดตอนไหนบ้างคะเนี่ย
ตอนข้าวเล็กแล้วก็มาฉีดท้อง แล้วก็สลัดเกสร
ค่ะ พื้นเนี้ยทั้งหมดกี่ไร่คะพี่
20
20 ไร่ พี่ส้มแป้นใส่ปุ๋ยไปกี่ลูกคะ
ใส่ปุ๋ยไป18 ลูก
20 ไร่ใส่ปุ๋ยไป18 ลูกนะคะ เดี๋ยวน้อยพามาดูรวงข้าวนะคะ อันนี้ รวงข้าวของพี่ส้มแป้นเนาะ เต่งทุกเม็ดเลยเนาะ เต่งทุกเม็ดเลยนะ น้อยให้ดูนะ เม็ดสวยเม็ดใสนะคะ อันนี้ก็เต่งนะคะดู ได้ทุกเมล็ดเลยนะคะ เม็ดใสมากค่ะทุกคน พี่ส้มแป้นประทับใจไหมคะ
ประทับใจค่ะ
ค่ะ ปีนี้ใช้ของน้อยมาเป็นปีที่เท่าไหร่แล้วพี่
จำไม่ได้ <laughs> หลายปีแล้ว
5 ปีนี้เข้าปีที่5พี่ส้มแป้นค่ะ ถ้ามีคนไม่เชื่อนี่โทรมาถามได้ไหมคะ
ได้
เบอร์โทรเบอร์อะไรคะพี่
082
082
071
071
6422
6422 พี่ส้มแป้นเราอินของเรานะคะ ดูนะคะ อันนี้หอมปทุมนะ เดี๋ยวน้อยขออนุญาตวัด รวงเขายาวเนาะพี่เนาะ โหแต่ยาวมาก ลูกน้อง
ไม่มีคนอยู่
30ค่ะ พี่ส้มแป้น ประมาณ30 เซนนะคะ รวงยาวมาก นี่นะคะ เดี๋ยวตากล้องแพนไปดูเรื่อยๆนะคะ ว่าสวยขนาดไหนเนาะ
ตลอด
เดินที่เดินผ่านมาก็สวย ชื่นใจ <laughs> ชื่นใจ ชื่นใจ หนูเห็นลูกค้าได้ข้าวราคาดี แล้วก็ได้ข้าวดีอย่างเงี้ยหนูก็มีแหงใจ มีกำลังใจไปต่อ สวยมากค่ะ หอมปทุมของเรานะคะ รวงมันอยู่ใต้ใบเนาะ
ใช่
ไปไหนจ๊ะ ไปเด็กแล้ว
สวยนะคะหอมปทุม